ผมอาจารย์ศราวุธ ดวงจำปานะครับ ต้องหาแรงบันดาลใจของตัวเองซะก่อน ตัวผมเองนี่ก็ใช้ธรรมชาติ อันนี้เมื่อนึกถึงพระเจ้าอยู่หัว ท่านอยู่ในความทรงจำผมมาตลอด หัวข้อเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัว แทนที่ผมจะปั้นรูปเหมือนของท่าน ซึ่งก็มีหลายท่านทำแล้ว ผมก็เลยนึกถึงความเป็นมาของพระองค์ท่าน ส่วนที่เป็นดอกบัวเนี่ยก็คือ เป็นการผสมผสาน เป็นภาษาทางประติมากรรมด้วยในการเจริญเติบโตงอกงาม เกิดผมเป็นฝักบัวหาองค์ประกอบตรงนี้เพื่อรวมตัวกันเป็นหนึ่ง แล้ววัสดุที่มาใช้นะก็จะหล่อเป็นสำริดนะอาจจะลมดำหรือขัดเงา สุกใส ดูงอกงามเจริญเติบโต สำหรับผู้ชมนะฮะคือผมว่าโครงการนี้ผมต้องให้เกียรติ แล้วก็ต้องชื่นชมกับโครงการนี้ที่เกิดขึ้น เพื่อให้ประชาชนได้ ตระหนักว่า พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าเนี่ย สร้างบ้านสร้างเมืองนะ ท่านเป็นคนที่ให้ชีวิต ดูแลรักษาประชาชน ตั้งแต่พระองค์ท่านยังทรงพระเยาว์ผมก็ดูข่าวเหมือนกัน คือนอกจากท่านจะเป็นอัครศิลปินด้วยแล้ว นอกจากท่านจะเป็นพระมหากษัตริย์ของแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินจริงๆ ท่านยังดูแลรักษาประชาชน